น้ำสามารถมีทั่วไปในจักรวาล เราสามารถพบเห็นน้ำได้ทุกที่ในจักรวาล และแน่นอนว่าน้ำคือปัจจัยสำคัญต่อการกำเนิดชีวิตบนโลกเป็นอย่างมาก ดังคำที่ว่าน้ำคือชีวิต ก็คงจะไม่ผิดไปมากนัก เพราะถ้าหากมีน้ำก็จะมีชีวิตก่อกำเนิดขึ้นตามมาเสมอ แต่ถึงแม้น้ำจะไม่ได้หายากในจักรวาล แต่น้ำก็ไม่ได้คงสภาพอยู่ในสถานะเป็นของเหลวในจักรวาลได้ทุกที่ นั่นจึงทำให้การตามหาชีวิตต่างดาวนั้นยากลำบากมากขึ้นสำหรับพวกเรามนุษย์ตัวเล็กๆในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ น้ำคือสสารที่มีอยู่ทั่วไปในจักรวาล ซึ่งน้ำเป็นหนึ่งในสสารที่แพร่หลายที่สุดในจักรวาลเช่นเดียวกัน การค้นพบน้ำสามารถพบได้ตั้งแต่โลกของเรา บนดาวเคราะห์มากมาย บนดวงจันทร์ บนดาวหางไปจนถึงเมฆโมเลกุลขนาดใหญ่ในอวกาศ น้ำไม่ได้มีเพียงองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตบนโลกเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญต่อวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ และกระบวนการก่อตัวของระบบสุริยะและดาราจักรอีกมากมายในจักรวาล หลายต่อหลายครั้งที่เราสงสัยถึงที่มาของแหล่งการกำเนิดน้ำ โดยน้ำเกิดขึ้นในอวกาศผ่านกระบวนการทางเคมีและฟิสิกส์หลายรูปแบบได้แก่ การก่อตัวของโมเลกุลในเมฆโมเลกุลในน่านอวกาศที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจนมากมาย เมื่อโมเลกุลของไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนภายใต้สภาวะที่เหมาะสม เช่น อุณหภูมิต่ำและแรงดันต่ำในเมฆโมเลกุลระหว่างดวงดาว โมเลกุลของน้ำสามารถก่อตัวขึ้นและจับตัวกันเป็นน้ำแข็งบนพื้นผิวของฝุ่นอวกาศได้ครับ หรือการก่อตัวของน้ำจากกระบวนการเคมีในดวงดาว โดยในระหว่างการก่อตัวของดาวฤกษ์และระบบดาวเคราะห์ ความร้อนจากดาวฤกษ์อาจจะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่สร้างโมเลกุลของน้ำ ซึ่งสามารถสะสมอยู่ในแผ่นจานก่อตัวดาวเคราะห์ได้ อีกแหล่งที่มาคือ น้ำจากดาวหางและอุกกาบาต นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ปริมาณน้ำบนโลกในยุคแรก อาจจะมาจากดาวหางและอุกกาบาตที่พุ่งชนโลก ซึ่งมีน้ำแข็งอยู่ภายในและปลดปล่อยน้ำออกมา เมื่อชนกับผิวดาวเคราะห์ของเรา จนสะสมน้ำบนโลกมาจนถึงปัจจุบัน อีกกรณีคือ น้ำใต้พื้นผิวดวงจันทร์และดาวเคราะห์ โดยสามารถพบได้ในรูปแบบของน้ำแข็งใต้พื้นผิวของดวงจันทร์บางดวง เช่น ดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ และยูโรปาของดาวพฤหัสบดี ซึ่งอาจจะมีมหาสมุทรน้ำที่เป็นของเหลวอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งของพวกมันนั่นเองครับ หากจะพูดถึงความสำคัญของน้ำในอวกาศ นั่นคงมีอีกมากมายจนบรรยายไม่หมด เพราะน้ำไม่ได้เป็นเพียงสสารธรรมดา แต่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการต่างๆของจักรวาล อาทิเช่น น้ำคือแหล่งกำเนิดชีวิต ซึ่งน้ำเป็นตัวทำละลายที่สำคัญสำหรับปฏิกิริยาทางเคมีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต เช่นบนโลกของเรา นักวิทยาศาสตร์จึงมองหาน้ำในอวกาศ ตามหาน้ำนอกโลก หรือน้ำบนดวงดาวต่างๆ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกไปเรื่อยๆ หรือกระบวนการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ ซึ่งน้ำจะช่วยควบคุมอุณหภูมิ และกระบวนการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ ทำให้เกิดชั้นบรรยากาศที่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้ เพราะสิ่งมีชีวิตนั้นอ่อนแอต่อรังสีต่างๆจากดาวฤกษ์มากๆ การที่มีชั้นบรรยากาศจะช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นๆไว้ได้ และแหล่งทรัพยากรสำหรับการสำรวจอวกาศ โดยในอนาคตอันใกล้ น้ำในอวกาศอาจถูกนำมาใช้เป็นทรัพยากรสำคัญสำหรับมนุษย์ในการสำรวจดวงจันทร์ ดาวอังคาร และอวกาศลึกอีกมากมาย โดยสามารถแยกน้ำออกมาเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงจรวด และเป็นน้ำดื่มเพื่อดำรงชีวิตได้ แน่นอนว่าการท่องอวกาศ เราคงไม่สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงไปกับยานได้มหาศาล รวมทั้งนอกอวกาศไม่มีปั๊มน้ำมันให้แวะเติมเหมือนเราเดินทางข้ามจังหวัด ดังนั้นน้ำแข็งในอวกาศจะเป็นการตอบโจทย์ที่สำคัญต่อการหาเชื้อเพลิงและการดำรงชีวิตของนักท่องอวกาศในอนาคต ต่อมาคือคำถามว่า น้ำบนโลกเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งดาวลูกเป็ดเชื่อว่าหลายคนก็คงตั้งคำถามนี้อยู่นานพอสมควร น้ำบนโลกเกิดขึ้นจากหลายกระบวนการทางธรรมชาติและอวกาศครับคุณผู้ฟัง โดยมีแหล่งกำเนิดมาจากหลายที่ด้วยกัน นั่นก็คือ น้ำจากเนบิวลาแรกเริ่มครับ นั่นคือสสารที่ควบรวมก่อตัวให้เกิดดาวเคราะห์ขึ้นมา และมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วบนดาว โดยโลกเกิดขึ้นจากแผ่นจานฝุ่นของก๊าซและรอบๆดวงอาทิตย์ที่เป็นต้นของระบบสุริยะ ซึ่งแน่นอนว่ามีไฮโดรเจนและออกซิเจนรวมตัวเป็นโมเลกุลของน้ำครับ หรือน้ำจากดาวหางและอุกกาบาต นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า น้ำบนโลกส่วนใหญ่อาจมาจากดาวหางและอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกในช่วงแรก ทำให้เกิดมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศขึ้นมากมาย เนื่องด้วยปริมาณน้ำที่มีนั้นมหาศาลมาก การปลดปล่อยไอน้ำจากภูเขาไฟ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดน้ำ ในช่วงแรกของโลกภูเขาไฟพ่นก๊าซต่างๆออกมา รวมถึงไอน้ำที่กลั่นตัวกลายเป็นฝน ก่อให้เกิดมหาสมุทรและแม่น้ำ โดยไอน้ำที่ว่าต้องถูกพ่นออกมาจากภูเขาไฟ และมีปริมาณสะสมที่สูงมากพอที่จะควบแน่นรวมตัวกันเป็นฝนตกลงมาอย่างโลกครับ สรุปรวมๆนั่นก็คือ น้ำบนโลกไม่ได้เกิดจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับคุณผู้ฟัง แต่มันคือผลลัพธ์ของหลายกระบวนการที่เชื่อมโยงกัน ตลอดช่วงเวลาหลายพันล้านปีมาจนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าหากจะพูดถึงอะไรที่เก่าแก่หลายพันล้านปีที่สุดในโลกของเรา นั่นก็คือน้ำนั่นเองครับ น้ำเป็นหนึ่งในสสารที่แพร่หลายในจักรวาล และมีบทบาทสำคัญต่อการก่อเกิดระบบดาวเคราะห์ ชีวิต และการสำรวจอวกาศ การทำความเข้าใจที่มาของน้ำในอวกาศ ช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก รวมถึงการใช้ทรัพยากรน้ำเพื่อสนับสนุนภารกิจอวกาศในอนาคต การศึกษาน้ำในอวกาศจึงไม่เพียงเป็นเรื่องของดาราศาสตร์ แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจจักรวาล และขยายขอบเขตของมนุษยชาติออกไปสู่ดาวดวงอื่นๆ คำว่าน้ำคือชีวิตจึงเป็นคำที่คู่ควรต่อการยกย่องน้ำเพื่อให้ความสำคัญและบอกเราเสมอว่า น้ำคือจุดกำเนิดของพวกเราทุกคน